ขอความเข้าใจ
ใช่ค่ะ
รอเวลาก่อนนะคะ
อ่าแล้วก็ก็ดูดูแล้วก็หนุนอยากจะให้มีการเจรจาดังนั้นคงจะต้องดูการเจรจาในครั้งต่อไปคือวันที่
ค่ะ
สิบสาม มิถุนาแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ก็ มองอย่างนี้ค่ะคือ การเจรจาต่อไปนี้เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วการต่อรองก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราก็เห็นแล้วนะคะทาง บี อาร์ เอ็น เนี่ยนะคะแกนนำเขาได้เปิดเงื่อนไขมาก่อนที่จะมีการเจรจากันบนโต๊ะเจรจาด้วยซ้ำนะคะซึ่ง
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยจริงๆการเจรจาก็ดูเหมือนฝ่ายไทยเนี่ยไม่ค่อยที่จะพอใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันมีการเปิดเงื่อนไขออกมาก่อนที่จะมีการเจรจากันอย่างเป็นทางการแต่ว่ายังไงก็ตามทางเลขาสมช.บอกแล้วบรรยากาศการพูดคุยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นไปด้วยดีด้วยซ้ำจนมีการ
ค่ะ ค่ะ
นัดเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็ไม่ถือว่าเป็นการฉีกข้อตกลงที่ก่อนหน้านี้ทางการไทยก็อันดับต้นๆของข้อตกลงคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้มีการโจมตีมาที่เป้าหมายผู้บริสุทธิ์นะคะ
นะคะ ค่ะ
อ่านี่ก็รอเวลาแล้วก็เป็นกำลังใจพยายามคิดในแง่บวกนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ณขณะนี้นะคะและก็หวังว่าการเจรจาในครั้งต่อไปก็จะได้ได้คำตอบที่เป็นรูปธรรมชัดเจนมากกว่านี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ไปกันที่ในจังหวัดสงขลาอยู่ที่ภาคใต้อีกเหมือนกันนะคะไปดูเรื่องของการกวาดล้างยาเสพติดนะคะที่ทางก่อนหน้านี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคุณกฤษดาบุญราชเองก็ได้มีการให้นโยบายกับทางเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจนะคะแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการช่วยกันกวาดล้างค่ะโดยล่าสุดชุดเฉพาะกิจปราบปรามยาเสพติดศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดสงขลานะคะไปร่วมกับชุดปราบปรามยาเสพติดนะคะกกตชดนะคะที่ สี่สิบสาม ไปจับกุมแก๊งค้าเฮโรอีนพร้อมผู้ต้องหาสองคนด้วยกันนะคะ
ค่ะผู้ต้องหาสองคนนั้นก็คือนายอภิรมย์หรือบ่าวบุญก่อเกื้อนะคะอายุ สามสิบสอง ปีแล้วก็นายณัฐพงศ์หรือโอบมู่เกมนะคะก็ไปจับกลุ่มได้ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่หลังสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคใต้เขต สิบสอง นะคะก็ไปพบของกลางเฮโรอีนแล้วก็อาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอด้วยกันนะคะโดยชุดเฉพาะกิจเนี่ยนะคะ สืบทราบมาก่อนหน้านี้แล้วก็ หาข้อมูลนะคะผลจากการตรวจค้นก็พบเฮโรอีนของกลางจำนวน
ค่ะ
ห้า หลอดบิ๊กน้ำหนักประมาณ สองร้อยสามสิบสองจุดห้า กรัม แล้วก็ชนิดหลอดกาแฟแบ่งขาย ห้าสิบสอง หลอดค่ะพร้อมเงินสดจำนวน สามพันห้าร้อย บาทนะคะซึ่งอันนี้เป็นบ้านเช่าหลังแรกนะคะซึ่งผู้ต้องหายอมรับค่ะว่าเงินที่ได้มามาจากการจำหน่ายเฮโรอีนให้กับลูกค้าแล้วก็อาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มอม สีดำนะคะอันนี้เจ้าหน้าที่นะคะก็แจ้งข้อหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือเฮโรอีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายอีกข้ออีกข้อหาหนึ่งก็คือมีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
ส่วนนายณัฐพงษ์นั้นก็ถูกจับได้ในบ้านเช่าไม่มีเลขที่เหมือนกันนะคะไปตรวจค้นพบเฮโรอีนของกลางจำนวนสามหลอดบิ๊กค่ะน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้า กรัมแล้วก็เงินสด สามพันสองร้อย บาทนี่ก็เป็นเงินที่ได้มาจากการจำหน่ายเฮโรอีนให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะก็แจ้งข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายค่ะ
ค่ะ ก็มีการนำตัวผู้ต้องหาสองคนพร้อมของกลางนะคะมาขยายผลต่อด้วยนะคะ ที่ชุดเฉพาะกิจนะคะของสพสของจังหวัดสงขลาค่ะ ทั้งสองคนก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ แล้วก็ขยายผลต่อไปว่ารับซื้อมาจากอีกคนหนึ่งคือนางนิมะนะคะไม่ทราบนามสกุลอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานี่แหละนะคะ แล้วก็มีอาวุธปืนด้วยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นของผิดกฎหมายเลย นี่ก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่าง ทางจังหวัดเองนะคะ ร่วมกับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ช่วยกันในการกวาดล้างยาเสพติดค่ะ
ค่ะมาดูเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นคือสะพานแขวนสะพานสลิงนะคะที่เกิดถล่มขึ้นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาล่าสุดนะคะทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็สั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดไปตรวจสอบสภาพสะพานไม่ว่าจะเป็นสะพานแขวนหรือว่าสะพานสลิง
อืม ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ของตนเองนะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายซ้ำรอยขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะอย่างเช่นที่จังหวัด พิษณุโลกนะคะทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็ได้เริ่มไปสำรวจตรวจตราสะพานสลิงในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเองด้วยนะคะซึ่งในพื้นที่พิษณุโลกเองเนี่ยก็มีสะพานสลิงติดตั้งอยู่ห้าแห่งเหมือนกันนะคะโดยไปตรวจสอบเนี่ยนะคะก็พบว่า
ค่ะ
สะพานสลิงข้ามแม่น้ำน่านบริเวณหมู่ห้าหน้าวัดลมข้ามไปยังหมู่ที่หกตำบลวัดพริกนะคะที่เชื่อมต่อตำบลท่าโพขณะนี้ก็มีสภาพที่ต้องสั่งปิดเพื่อปรับปรุงเนื่องจากสภาพทรุดโทรมมากนะคะนี่อย่างที่เห็นก็คือเป็นสะพาน
อืม
สลิงนะคะแล้วก็พื้นเนี่ยเป็นไม้นะคะก็มีความชำรุดทรุดโทรมนะคะมีชาวบ้านแอบนำรถยนต์แล้วก็รถไถทางการเกษตรวิ่งบ่อยครั้งส่งผลให้สลิงที่ดึงโครงเหล็กหลุดไปสองเส้นก็ทำให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกประกาศให้ประชาชนทราบว่าจะต้องมีการปิดปรับปรุงโดยประชาชนยังสามารถใช้ถนนสายวัดสกัดน้ำมันแทนได้ค่ะ
ค่ะ อืมหลายจริงๆหลายจุดนะคะในจังหวัดพิษณุโลกเองนะคะมีทั้งอำเภอวังทองก็มีอำเภอเมืองก็มีนะคะหลายจุดเลยทั้งสะพานข้ามแม่น้ำเข็กก็มีข้ามแม่น้ำน่านนะคะหลายพื้นที่ทำให้ต้องมีการตั้งงบขึ้นมานะสี่ล้านบาทเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ในการซ่อมแซมนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะให้กับประชาชนที่สัญจรไปมาด้วยค่ะอีกจังหวัดหนึ่งนะคะที่ตื่นตัวเรื่องนี้เหมือนกันคือจังหวัดอุดรธานีนะคะทางนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีพร้อมคณะก็ไปสำรวจนะคะพาช่างไปเลยไปตรวจสอบสะพานแขวนสองสะพานในสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมเทศบาลนครอุดรธานีนะคะหลังจากเกิดสะพานแขวนลวดสลิงขาดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เกิดเหตุเป็นประเด็นข่าวใหญ่ขึ้นมานะคะก็ไปตรวจสอบเลยค่ะแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางไปดูข้อเท็จจริงนะคะก็ไปตรวจสอบโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นตอหม้อคอนกรีตตอหม้อที่ต่อด้วยเสาเหล็กสูงเป็นรูปตัวไอนะคะตรงสะพานแรกฝั่งตะวันตกค่ะเพื่อติดตรงนั้นเนี่ยมีการติดตั้งสลิงขนาดใหญ่ที่โยงข้ามไปเสาสูงอีกกว่าห้าสิบเมตรแล้วก็มีสลิงโยงมาห้อยตัวสะพานที่เป็นฐานเหล็กปูด้วยคอนกรีตอีกสิบเมตรนะคะทั้งหมดก็ยังคงมีสภาพแข็งแรงค่ะสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ไปตรวจกันทั้งหมดสองแห่งด้วยกันนะคะ
ค่ะ ก็มีอายุกันมานานแล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
สะพานแขวนที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมเนี่ยนะคะ สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ หรือว่า ยี่สิบหก ปีก่อน การออกแบบการควบคุมการก่อสร้างก็ถือว่าถูกต้องนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทก็ต้องมาดูแลกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเหตุการณ์
ค่ะ
มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดก็ได้นะคะ
อืม ค่ะอันนี้ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่ากับสะพานที่เป็นแขวนแล้วมีไม้เขาเรียกนะคะ เล็กหน่อยเล็กขนาดนี้ขนาดใหญ่
ค่ะ
บางจุดเนี่ยขนาดเล็กแต่ปรากฏว่ามีทั้งรถยนต์รถไถ วิ่งกันโดยที่ไม่ได้สนคำเตือนนะคะตรงนั้นแหละน่าห่วงนะคะ
อืม ค่ะ
จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามด้วยสำหรับคนในชุมชนด้วยต้องช่วยกัน
ค่ะ ส่วนความคืบหน้าสะพานแขวนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ค่ะ
ในวันนี้ก็มีการเริ่มกู้ซากสะพานแล้ว แล้วก็การสืบหาสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้สะพานนั้น
ใช่ค่ะ
ลวดสลิงขาดแล้วก็พังถล่มลงมานะคะ
อืม
ก็มีหลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบเหมือนกันขณะเดียวกันค่ะ ก็ไปพบนะคะ อีกสะพานที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันกับจุดที่ถล่มลงมานะคะ มีสภาพที่ ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะคุณยา
ค่ะ
เพราะว่าบริเวณคอสะพานนั้นก็มี
รอยร้าวเห็นเลย
อาการแตกร้าวนะคะ
ใช่เห็นชัดเลย
ก็ทำให้ หลายๆคนเนี่ยกลัวนะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปใช้บริการ
ค่ะ
เรื่องนี้นะคะ คุณวรพันธ์สุขแก้วผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามมีรายงานค่ะ
สะพานแขวนวัดสะตือเป็นสะพานแขวนแบบเดียวกันกับสะพาน สองร้อย ปีรัตนโกสินทร์ที่พังลงมาและอยู่ห่างกันเพียง ห้าร้อย เมตร มีผู้รับเหมารายเดียวกันคือบริษัท ที เอ็ม ไฮดิล คอนสตรัคชั่น จำกัดที่เข้ามาก่อสร้างสะพานวัดสะตือก่อนเมื่อปี ห้าหนึ่ง ก่อนปี ห้าสาม จะมาสร้างสะพาน สองร้อย ปี แต่ตอนนี้สภาพทรุดโทรมมีรอยร้าวและพื้นสะพานห่างจากตอม่อทั้งสองฝั่งเสี่ยงต่อการถล่มลงมาซึ่งนางสาววราพรแหลมหลักชาวบ้านตำบลท่าหลวงที่อยู่ใกล้กับสะพานวัดสะตือบอกว่า
ตอนแรกเขาทำมันเป็นพื้นตรงก็ยังมีรถวิ่งอยู่เขาก็เลยมาทำเป็นแบบนี้
ตัวสะพานมีการซ่อมแซมครั้งล่าสุดเมื่อปีห้าสาม แต่ได้ชำรุดเพราะน้ำท่วมใหญ่ปี
การ
ห้าสี่ แถมไม่สามารถสร้างสะพานแบบมีตอม่อกลางแม่น้ำได้เพราะมีเรือบรรทุกปูนวิ่งเข้าออกโรงงานปูนแถบนั้นแม้จะเสี่ยงแต่ชาวบ้านยังคงต้องใช้สะพานแห่งนี้หลังสะพาน สองร้อย ปีพังลง
แต่ตอนนี้ถามว่าเสี่ยงไหมพี่ก็ดูนะคะมันก็พื้นแตกร้าวมั่งมันก็มีรอยร้าวรอยผุพังอะค่ะถ้าถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายเวลา ลมพัดแรงๆค่ะ เสียงสะพานมันจะลั่นเลยค่ะถ้าเวลาช่วงลมแรงๆสะพานมันจะโยกไปโยกมาแล้วมันก็จะมีเสียงลั่นกึ๊บอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าถามว่า อันตรายไหมมันก็คงน่าจะอันตรายค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเท่ากับวันนู้นหรือเปล่าไม่แน่
สะพานวัดสะตือครับเป็นอีกหนึ่งสะพานแขวนที่ใช้ข้ามแม่น้ำป่าสักครับและใช้งบประมาณการก่อสร้างถึง สิบแปด ล้านบาทแต่ต่างจากที่สะพาน สองร้อย ปีที่เกิดพังลงมาเพราะว่าสะพานแห่งนี้จะให้คนสัญจรด้วยทางเท้าเพียงเท่านั้นครับ สะพานแห่งนี้เป็นการของงบประมาณการก่อสร้างของอบต.ท่าหลวงจากกระทรวงมหาดไทยต่างจากสะพาน สองร้อย ปีที่มีการจัดสร้างโดยเทศบาลตำบลท่าหลวงใช้งบ แปด ล้านบาทนายพิมานพุ่มพันธ์ม่วงนายกอบต.ท่าหลวงกล่าวว่าสาเหตุที่สะพานวัดสะตือใช้งบประมาณในการก่อสร้างเยอะกว่าเพราะสะพานมีความยาวและใช้วัสดุที่ดีกว่าที่ผ่านมาได้ให้วิศวกรรมของทางหลวงชนบทมาตรวจสอบถึงสภาพของสะพานแล้วแต่ทางวิศวกรบอกว่าสะพานไม่อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อีกต้องทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ทั้งหมดโดยในส่วนของเรื่องการก่อสร้างหรือหาผู้รับเหมาทางเทศบาลตำบลท่าหลวงเป็นผู้จัดการทั้งหมด
ในการแก้ไขเนี่ยผมก็ให้วิศวกรเข้ามาดูแล้วเขาก็บอกไม่มีทางแก้ไขยังไงได้ไม่ได้ปรับปรุงอะไรได้นอกจาก หรือทิ้งจะเริ่มปิดป้ายเพราะว่ากลัวเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างนั้นเพราะว่าสะพานมันก็อยู่ในสภาพคล้ายๆอย่างนั้นแหละครับ
การก่อสร้างสะพานแขวนทั้งสองทางเทศบาลตำบลท่าหลวงได้จัดวิศวกรจังหวัดไปดูแบบสะพานแขวนจากจังหวัดพิจิตรก่อนมาปรับใช้มีสัญญาระบุการจัดจ้างถูกต้องตามกระบวนการทุกอย่างและเพิ่งให้บริษัท ที เอ็ม ไฮดิล คอนสตรัคชั่น มาซ่อมแซมสะพาน สองร้อย ปีและส่งมอบงานให้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
ผู้รับเหมา จะเป็นเจ้าเดียวกันนะครับสะพานตัวนู้นสร้างก่อนแล้วของเราเนี่ยมาสร้าง อันดับสองนะครับก็ผ่านขั้นตอนกระบวนการในการจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆก็ ครบถ้วนทุกอย่างไปดูที่พิจิตรมาเป็นต้นแบบ